สวัสดีครับพี่น้องผมร่อนมิตซูอีสานนะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มื้อนี้เป็นไททันตัวท็อปเลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับ อ่า จี ที Premium เกียร์ออโต้สีขาวนะครับหนึ่งล้านห้า หนึ่งล้านห้าพันบาทนะพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้แต่งแหวกแนวไปอีกแนวหนึ่งนะครับลูกค้าเลือกมาเองนะครับมาเบิ่ง นะครับกระจังหน้าอ่าลูกค้าเลือกมาเป็น Kevlar นะพี่น้องมาเบิ่งไล่ Kevlar กระจังหน้า Kevlar นะครับ ตัวนี้จะจะใส่เป็นขอบได้พี่น้องถ้าเลือก Kevlar จะเป็นขอบนะครับนะครับเนียนๆเลยครับ ไททันสปอร์ตฝากระโปรงนะครับสีดำนะครับส่วนโครเมียมตัวนี้ลูกค้าเหลือไว้นะครับนะครับเหลือไว้ให้มันรับกับชุดแต่งสปอร์ตของเขานะครับ เลือกมาไฟตัดหมอกเป็น Kevlar นะครับแต่ไฟหน้าเป็นดำด้านนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกมาเองทั้งเบิดนะครับ ชุดแต่งนะครับสปอร์ตตัวนี้นะครับนะครับของเอเวนเจอร์นะครับนะครับ แบบนี้นะครับรอเลยครับหนาหนาดุขึ้นเลยครับหนาใหญ่ขึ้น เลือกมาเป็นล้อล้ออ่าเลนโซ่แท้นะครับ แล้วก็ยางกินกินโตะนะครับพี่น้อง ขอบยี่สิบนะ นะครับสองหกห้าห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะพี่น้องนะครับ ใส่ขอบดุมสีแดงนะไอไอขอบดุมสีแดงขอบเบรกสีแดงน็อตแดงนะครับยังรอเลยพี่น้องอู้ ขอบยี่สิบนะครับคันนี้ครับ แล้วก็ขอบกระจกเป็น Kevlar พี่น้องขอบกระจก Kevlar ติดคิ้วกันศาสตร์แล้วก็เบาะรองมือ Kevlar นะครับตัวมือเปิดลูกค้าเลือกเลือกเป็นโครเมียมคือเก่านะครับแต่ว่าเห็ดสีบันไดขางดำเงานะครับ นะครับ ขอบฝาถังเลือกมาเป็น อ่าโครเมียมนะครับแล้วก็เลือก roll bar สปอร์ตนะครับดำเงาแบบนี้นะครับนี่ ยังรอเลยพี่น้องนะครับไฟท้ายไฟท้ายแล้วก็ขอบเปิดท้ายลูกค้าเลือกมาเป็น Kevlar นะครับ ไฟท้าย Kevlar นะครับมือเปิด Kevlar นะครับทางท้ายนะฮะ แต่ว่ากันชนท้ายเห็นเป็นดำเงาได้พี่น้องนี่ครับ สำหรับตัวท็อปเขาก็จะมีเซ็นเซอร์แบบนี้นะครับสี่จุด อ่า สี่จุดแล้วมาเบิ่งข้างในพี่น้องมาเบิ่งพัดลมเนี่ยครับสำหรับตัวท็อปจะมีพัดลมเพดานแบบนี้นะ นี่ครับ พัดลมเพดานปิดเปิดจากข้างหลังได้เลยนะครับ นี่ ครับมองชาร์จแบต ปุ่มปุ่มปิดเปิดรถนะครับ ตัวนี้ครับ นี่เบาะไฟฟ้าเบาะหนังเบาะไฟฟ้านะครับ ข้างเดียวนะครับพี่น้องข้างเดียวครับปุ่มสตาร์ทนะครับ ระบบล็อกความเร็วนะครับกล้องรอบคันควบคุมโอ้หลายครับนะครับหน้าจอแบบนี้นะครับนะครับ นี่ครับ ข้างบนสำหรับตัวท็อปจะเป็นกระจกตัดแสงแบบนี้นะครับ แล้วก็ระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับ แอร์ออโต้แยกซ้ายขวานะครับ เกียร์ออโต้หก speed นะครับ แบบนี้ครับพี่น้องกล้องรอบคันเบาะหนังปุ่มสตาร์ทครบเบิดเลยนะครับเตือนจุดอับสายตาตรงกระจกมองข้างก็มีนะพี่น้อง นะครับ เซ็นเซอร์หน้าก็มีนะครับ นี่ครับเซ็นเซอร์หน้าสี่จุดนะครับกล้องรอบคันสี่จุดนะครับพี่น้องเป็นไงครับ น่านี่ครับนาดุล้อกับยี่หลีนะครับใส่ชุดแต่งนี่เข้าไปนะพี่น้องนะครับ นี่นะครับผู้ใดที่สนใจนะครับชุดแต่งเขามีให้เลือกนะครับ ของแต่งเลือกได้นะครับนะครับ บ่ว่าจะเป็นต้องรุ่นตัวท็อปเด้อพี่น้องนะแต่ว่านี่ลูกค้าเพิ่นอยากได้ตัวท็อปเลยเนาะนะครับแต่ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมผมอยู่นะครับที่ติดตามไว้นะครับก็ติดตามไว้เด้อแล้วก็จิบ่ได้พลาดคลิปดีๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยพี่น้องเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ